Bass in your face.
สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชมฝั่งรถ PPV กันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Everest ของ Ford ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นตัวต้นนะครับผมของเจ้าตัว Everest เลยนะครับ ในราคาเบาๆเพียง 1,354,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ เรามาดูนะครับผมในราคาเท่านี้เขาจะให้ออปชั่นพิเศษ อะไรของเราบ้างนะครับผมนี่เลย เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้านะครับผมตัว C ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นไฟหน้าแบบ LED นะ นี่เป็น LED นะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ไฟหลอดนะครับผมไฟส้มอะไรอันนี้ไฟขาว LED สว่างชัดเจนนะครับผมนี่ ส่วนตัวด้านหน้านะครับผมเป็นกระจังนี่ ลากยาวมาเลยพร้อมกับโลโก้นะ Ford นี่เลย และตัวกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นสีดำครับผมสีอันนี้ก็ไม่เงานะแต่เป็นดำด้านหน่อยแต่ข้างนอกเขาจะเป็นสีดำเงา มอง นิดเดียวเนี่ยผมบอกเลย กระจังตัวนี้สีเงินเหมือนตัว 4x4 ท็อปสุดของ Everest เลยซื้อคันนี้เหมือนกันเลยครับผม นี่ ตัวนี้มีตัวลากจูงมาให้ครับผมติดกับตัวแฮชซีรถเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบคันนะครับผมรุ่นนี้ เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้าตัวนี้มีเทอร์โบช่วยด้วย ตัวนี้เป็น6เกียร์6 speed นะครับผมนี่ และด้านข้างนะ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 เนี่ยขอบ 18 นะครับผมนี่ขนาดยางก็ อยู่นี่เลยครับผม 255/65 ก็มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับผมพร้อมกับวัดลิงคอยสปริงนะทำให้การขับขี่ครับผม feeling อ่ะเหมือนกับเจ้าตัว 4x4 4x2 เลยเพราะว่า เรามี ใช้เทคโนโลยีเดียวกันว่าง่ายๆและเป็นขอบ 18 เวลาเราเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยผมบอกเลยประหยัดไปอีก นี่ และตัวนี้ก็ครอบกระจกนะครับผมสีเดียวกับตัวรถ รถสีดำก็สีดำรถสีขาวตัวนี้ก็เป็นสีขาว และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ได้ระบบเดียวกัน กับเจ้าตัว 4x4 ของเราเลย เป็นระบบกุญแจ keyless ครับ เราสามารถล็อกรถนะหรือคลายล็อกจากการกดปุ่มตรงนี้และเอามือสอดเข้าไปตรงนี้โดยมีกุญแจอยู่ที่ตัวไม่เกิน1 เมตร ด้านบนหลังคาของเขานะครับผม ตัด ราวหลังคาเป็นสีดำ ตัดสีขาวเข้ากันมากนะครับตัวนี้อันนี้เขาไม่ได้แรปนะอันนี้เขามีมาให้อยู่แล้ว ก็เรียบหรูไปอีกแบบครับ นี่เรามาดูภายในกันครับผมนี่อยากให้ดูก่อนเลย นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเบาะไฟฟ้าแล้วนะอย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นตัวต้น เป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็เบาะไฟฟ้าในราคาประหยัด นี่ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าถ้าสมมติเอาไปใช้งาน เราไม่ได้เน้นออปชันเราชอบแบบ บางทีเราชอบแบบ manual เองผมบอกคันนี้คุ้มตอบโจทย์ หรือเอาไปขับในเมืองไงครับไม่ได้อยากวิ่งไกลมากหรือไปต่างจังหวัดอันนี้ผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-part ด้วย เป็นของ Ford เจ้าเดียวที่มีลิขสิทธิ์ที่สามารถทำได้ก็เวลาเรา อยู่ในที่ความเร็วต่ำนะครับ ตัวนี้เขาก็จะ ทำให้พวงมาลัยเราเบาผมบอกเลยยิ่งกว่ารถเก๋งอีกคันนี้แล้วก็ความเร็วสูงเขาก็จะหน่วงพวงมาลัยให้เพื่อความปลอดภัยของ ผู้ขับขี่นะครับ นี่มีตัว Cruise Control นะครับผม limit เพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายก็ได้หน้าจอตัวนี้นะครับผม เนี่ย ก็ เชื่อมปุ๊บมันก็จะมี map ขึ้นมาแล้วก็ปรับแอร์อัตโนมัติได้เลยจากที่หน้าจอหรือจะปรับจากตรงนี้ก็ได้เพิ่มเสียง เนี่ยลดเสียงนะครับผมเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิเปิดปิดแอร์ Max AC นะครับผมหรือเป็นการไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังก็มีมาให้ นี่ปรับความแรงแอร์ก็ปรับตรงนี้ได้เหมือนกันครับ พวงมาลัยตรงนี้ นี่ ปรับได้4ระดับนะครับนี่ขึ้น ลง ดึงเข้าหาตัวหรือผลักออกนะครับผมตามสรีระของผู้ขับขี่เลย เนี่ย ผมกดให้ดู ตัวนี้ หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับผมตัวนี้ นี่ ที่ปัดน้ำฝนนะครับผม มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟหน้าแบบออโต้ นี่ ก็ไฟหน้าออโต้ทำงานยังไงเวลาเราฟ้ามืดหรือเข้าอุโมงค์เนี้ยเขาก็จะส่องสว่างให้เองอัตโนมัติหรือว่า นี่เป็นไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ครับผม นะ ดีมากๆนะ แล้วก็โอ้อย่างที่ผมบอกไปนะ นี่ เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้ครับผมแล้วก็เป็นโหมดการขับขี่ต่างๆ ก็โหมดปกติโหมดประหยัดนะครับผม โหมด ถนนลื่นแล้วก็ ลากจูง มีมาให้ครบเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะครับผมภายในตกแต่งเรียบหรูเลย นี่ เก๊ะใส่ของที่วางโทรศัพท์ แล้วก็ ช่องใส่ของช่องใหญ่อีกหนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็มีตัวนี่เลย Wireless Charger นะโหคุ้มจริงตัวนี้บวกกับเจ้าตัวนี่ครับ Type C แล้วก็ USB มีมาให้ครบครับ นี่ เรามาดูด้านหลังกันต่อครับผมห้องโดยสารตอนหลังเป็นยังไง นี่ครับ เบาะเขา นี่มีตรงนี้นะครับมีที่จับมาให้ด้วย ไว้สำหรับ ท่านที่ไม่สะดวก หรือว่าสูงอายุสามารถใช้ตรงนี้เป็นการจับ ขึ้นได้ครับ นี่ เบาะก็สามารถเอนได้นะครับตัวนี้นี่เรากดตรงนี้ครับ มีให้เอนหลังเนี่ยนั่งอย่างนี้ โอ้โหสบายเลยครับมีไฟนะครับผมอ่านหนังสือมาให้ด้วยแล้วก็ปรับแอร์ตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงกลางนะครับผมมีที่ปรับแอร์โห ผมบอกเลยเหมือนตัวรุ่นพี่เลยแล้วก็เชื่อมช่องต่อไฟนะครับผมมีมาให้ อันนี้ก็มีที่พักแขนมาให้นะครับผม นี่ที่พักแขนที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ติดพลาสติก แล้วผมสาธิตการใช้งานตอน2นะครับผมเวลาเราจะให้ผู้โดยสารตอน3เข้าไปทำยังไงนี่เลย เรากดตรงนี้นะ นี่กดตรงนี้ดึงขึ้นมาเลยปึ๊บนี่ แล้วก็สไลด์อย่างนี้ เนี่ยผู้โดยสารก็จะขึ้นไปได้เลยนะครับผมง่ายๆบางท่าน หรือเราจะปรับเป็นแนวนอนอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้ตอน2เหมือนขนของนะครับผมเราผู้โดยสาร2คนขนของเยอะๆได้เลยตรงนี้ นี่ นะฮะ เรามาดูด้านหลังครับตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็น อย่างนี้เลยครับ นี่ Everest เปิดฝาท้ายขึ้นมาได้ครับ นี่ นะ เปิดฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโช้คเปิดขึ้นมาเลย นี่ถ้าเราอยาก มีผู้โดยสารเราก็ นี่ดึงเชือกอย่างนี้ขึ้นมาดึงเชือกอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากพับเรียบวางของเราก็สามารถทำงานได้นะตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับ เอาไปบรรทุกของเอามาขายออนไลน์อย่างเงี้ยเสื้อผ้าผมว่าสบายไม่ต้องกลัวเปียกฝนเลย เนี่ยฮะพับเรียบอย่างนี้ได้เลย นี่อันนี้เป็นช่องใส่อุปกรณ์นะครับผม พวกอ c เซสซอรี่การช่วยเหลือต่างๆนะเวลาอุปกรณ์การเปลี่ยนยางก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็
ตรงนี้นะผมเป็น
ตัวไขยางอะไหล่เวลาเรา มีแบบเหมือนยางแตกยางรั่วอย่างเงี้ยครับเปียกอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไขลงมานะเราหยิบอุปกรณ์อย่างนี้มาไขนะครับ ได้เลย มีแม่แรงแม่ลงมีครบครับผม ตรงนี้ การปิดนะครับผมเราดึงลงมาได้เลยง่ายๆปุ๊บปิดโอ้ชิวๆก็ถ้าใครนะครับผมชอบเจ้าตัว Everest Trend ตัวนี้หรือชอบรถ Ford ทุกรุ่นก็สามารถโทรมาหาแมนได้ที่เบอร์ 084-249-6926 นะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยหรือเป็นลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายก็คลิกมาคุยกันได้ครับผมสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ